ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนาวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรนะคะ สมน้ำหน้านะคะ อีสองตัวอีสองวายร้ายนะคะ โดนขังลืมค่ะ โดนขังลืม โดนขังลืม ลืมค่ะ ลืมปล่อยนางค่ะ จนถึงเที่ยงแล้วนะคะ เพิ่งปล่อยค่ะ ตายไหมคะ สมน้ำหน้าค่ะ มึนหลายตายโลดมึงบัดนี้ โดนขังลืมค่ะ แม้วันนี้นางก็เลยไม่ได้ไปไข่เลย เราก็เลยต้องอดกินไข่นาง โดนขังลืมดูนางหิวมากค่ะ ปกติจะปล่อยตั้งแต่หกโมงเช้า แต่เผอิญว่าเมื่อเช้านี่ดิฉันตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วดิฉันก็ไม่ไปปล่อยค่ะ สมน้ำหน้าค่ะ โดนขังลืมค่ะ นางมิกกี้เจมส์กับนางนัทยา เป็นยังไงจ๊ะ ฮะ เป็นยังไง สมน้ำหน้าไหม สมน้ำหน้าไหม โอ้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 